คุณมีความฝัน คุณก็จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ปกป้องความฝัน และเป็นแสงสว่าง ส่องนำทางให้หัวใจของคุณ มุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าแกร่ง อย่าลังเลสงสัย จงเปิดใจรอรับพลังงานดีๆจากภายนอก คุณคือกลุ่มพลังงานที่มีลักษณะพิเศษ ต่างจากวัตถุ สิ่งของ หรือสัตว์ชนิดต่างๆ ก็ตรงที่ว่า คุณสร้างเจตจำนงขึ้นใหม่ได้ หรืออีกนัยหนึ่ง คุณสามารถเลือกที่จะมีชีวิตใหม่แบบไหนก็ได้ เพียงแต่คุณเข้าใจกฎแห่งการดึงดูดดีพอ ได้โปรดชำระความคิด คำพูด และการกระทำของคุณให้บริสุทธิ์ สะสางจิตวิญญาณให้ผุดผ่อง เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คำพูด และการกระทำ กระแสไฟฟ้าในสมองก็จะเปลี่ยน แล้วจิตใต้สำนึกจะส่งพลังสั่นสะเทือนออกไปหาทางออกให้คุณ เมื่อนั้นก็จะทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนตาม แล้วความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสุขที่คุณเฝ้าคอย จำนวนเงินที่ถวิลหา สุขภาพที่แข็งแรง และรักแท้ที่รอคอยก็จะปรากฏตรงหน้าคุณ จงเชื่อในพลังแห่งตัวตน ศรัทธาในความเหลือเฟือของจักรวาล ร้องขอจากพลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ลงมือทำงานที่รักอย่างเต็มหัวใจ แล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ คุณมีความฝัน คุณก็จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ปกป้องความฝัน และเป็นแสงสว่าง ส่องนำทางให้หัวใจของคุณ มุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าแกร่ง อย่าลังเลสงสัย จงเปิดใจรอรับพลังงานดีๆจากภายนอก คุณคือกลุ่มพลังงานที่มีลักษณะพิเศษ ต่างจากวัตถุ สิ่งของ หรือสัตว์ชนิดต่างๆ ก็ตรงที่ว่า คุณสร้างเจตจำนงขึ้นใหม่ได้ หรืออีกนัยหนึ่ง คุณสามารถเลือกที่จะมีชีวิตใหม่แบบไหนก็ได้ เพียงแต่คุณเข้าใจกฎแห่งการดึงดูดดีพอ ได้โปรดชำระความคิด คำพูด และการกระทำของคุณให้บริสุทธิ์ สะสางจิตวิญญาณให้ผุดผ่อง เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คำพูด และการกระทำ กระแสไฟฟ้าในสมองก็จะเปลี่ยน แล้วจิตใต้สำนึกจะส่งพลังสั่นสะเทือนออกไปหาทางออกให้คุณ เมื่อนั้นก็จะทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนตาม แล้วความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสุขที่คุณเฝ้าคอยจำนวนเงินที่ถวิลหา สุขภาพที่แข็งแรง และรักแท้ที่รอคอยก็จะปรากฏตรงหน้าคุณ จงเชื่อในพลังแห่งตัวตน ศรัทธาในความเหลือเฟือของจักรวาล ร้องขอจากพลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ลงมือทำงานที่รักอย่างเต็มหัวใจ แล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ คุณมีความฝัน คุณก็จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ปกป้องความฝัน และเป็นแสงสว่าง ส่องนำทางให้หัวใจของคุณ มุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าแกร่ง อย่าลังเลสงสัย จงเปิดใจรอรับพลังงานดีๆจากภายนอก คุณคือกลุ่มพลังงานที่มีลักษณะพิเศษ ต่างจากวัตถุ สิ่งของ หรือสัตว์ชนิดต่างๆ ก็ตรงที่ว่า คุณสร้างเจตจำนงขึ้นใหม่ได้ หรืออีกนัยหนึ่ง คุณสามารถเลือกที่จะมีชีวิตใหม่แบบไหนก็ได้ เพียงแต่คุณเข้าใจกฎแห่งการดึงดูดดีพอ ได้โปรดชำระความคิด คำพูด และการกระทำของคุณให้บริสุทธิ์ สะสางจิตวิญญาณให้ผุดผ่อง เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คำพูด และการกระทำ กระแสไฟฟ้าในสมองก็จะเปลี่ยน แล้วจิตใต้สำนึกจะส่งพลังสั่นสะเทือนออกไปหาทางออกให้คุณ เมื่อนั้นก็จะทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนตาม แล้วความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสุขที่คุณเฝ้าคอย จำนวนเงินที่ถวิลหา สุขภาพที่แข็งแรง และรักแท้ที่รอคอยก็จะปรากฏตรงหน้าคุณ จงเชื่อในพลังแห่งตัวตน ศรัทธาในความเหลือเฟือของจักรวาล ร้องขอจากพลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ลงมือทำงานที่รักอย่างเต็มหัวใจ แล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ